สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Entertainment History ใน อี พี นี้อาจจะเรียกว่าเป็น Entertainment History หรือเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นตำนานคอนเสิร์ตที่ พูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่านี่คือปรากฏการณ์หน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของวงการเพลงในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศครับ เพราะมีศิลปินสุดยอดนักร้องราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับเบอร์ต้นๆของโลกครับ ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของวงการเพลงนั่นแหละฮะ มาบินเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยและกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ช่วงนั้นก่อเกิด Michael Jackson Fever อย่างมากนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากความสำเร็จของอัลบั้ม Dangerous นี่แหละที่ทำให้ชื่อของ Michael Jackson โด่งดังไปสุดขีดและโด่งดังจนทำให้ มีผลิตภัณฑ์น้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งกับผู้จัดคอนเสิร์ตชื่อดังนะครับผนึกกำลังการพา Michael Jackson มาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยและกลายเป็นคอนเสิร์ตที่ใช้คำว่าประวัติศาสตร์ และเป็นประวัติศาสตร์ที่มีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายณที่ที่แห่งนี้นั่นคือสนามศุภชลาศัยนั่นเอง เราจะไม่พาพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสนามศุภชลาศัยนะครับ แต่แม้ว่าเรามีคลิปประกอบมาให้ได้ดูเพื่อเป็นการทบทวนเรื่องราวว่าที่มาความยิ่งใหญ่ของสนามศุภชลาศัย หรือสนามกีฬาแห่งชาติณตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปย้อนดูหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่กลายเป็นปรากฏการณ์หน้าประวัติศาสตร์ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าท่านเทียบกับณปัจจุบันตอนนี้ที่มีศิลปินที่โด่งดังระดับโลกแน่นอนก็คือ Blackpink และ Blackpink เพิ่งจะมาเปิดคอนเสิร์ตในบ้านเรากับ Blackpink Born Pink World Tour Live in Bangkok นะครับ เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ เจ็ด แล้วก็อาทิตย์ที่ แปด มกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ วันนี้ Entertainment History นะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นนะครับทุกคน เราจะนำเสนอเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ของสุดยอดราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ Michael Jackson ครับ เครื่องดื่มเป๊ปซี่ครับ โดยบริษัทเสริมสุขจำกัดในตอนนั้นนะครับ ก็ร่วมมือกับเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ทาบทามซูเปอร์สตาร์เขาเรียกว่า King of Pop เบอร์หนึ่งของโลกอย่าง Michael Jackson นะครับ มาบินเปิดการแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยในชื่อว่า Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok นะครับ ซึ่งก็จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ซึ่งตอนนั้น Michael Jackson นะฮะ คุณ Michael Jackson เนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องดื่มน้ำดำยี่ห้อดังนั่นคือเป๊ปซี่อย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงที่มีการโปรโมทว่าเนี่ยคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นที่บ้านเรานะครับเป๊ปซี่ก็ทุ่มงบไม่อั้นครับ ห้าสิบ ล้านบาท ปล่อยภาพยนตร์โฆษณานะครับที่มี Michael Jackson เป็นพรีเซนเตอร์ถึง สอง ตัวนั่นคือ Dreams กับ I Will Be There นะฮะความยาวประมาณ สามสิบ วินาทีที่แน่นอนครับเป็นการทุ่มโปรโมทให้กับคอนเสิร์ตนี้อย่างมากเพื่อที่จะดึงให้แฟนๆคนที่ไม่ใช่แฟนของ Michael Jackson หรือคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยงเนี่ยได้มาสัมผัส ประสบการณ์ของที่สุดคอนเสิร์ตระดับโลก ที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ ให้ได้มาสัมผัสกัน ซึ่งแน่นอนว่าถือว่าเป็นการโปรโมทที่ถือว่าจัดเต็มมากเลยนะครับซึ่งนอกจากการโปรโมททางโฆษณาแล้วก็ยังมีบิลบอร์ดสื่อวิทยุสื่อสิ่งพิมพ์ที่ทางเป๊ปซี่ใช้เม็ดเงินมากกว่า ห้าสิบ ล้านในการทุ่มโปรโมท สำหรับทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็แคมเปญยักษ์ที่ทาง เป๊ปซี่เนี่ยหมายมั่นปั้นนะครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์น่าสำคัญให้กับ วงการเพลงแล้วก็วงการในส่วนของธุรกิจเครื่องดื่มนะครับน้ำน้ำอัดลมนั่นแหละให้ประสบความสำเร็จซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ทางเป๊ปซี่ยอมลงทุนแบบไม่เจ็บตัวนะฮะใช้คำพูดนี้ครับไม่เจ็บตัวเพื่อเติมเต็มปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ michaeljackson และคอนเสิร์ตใหญ่ในบ้านเรา Dangerous World Tour Live in Bangkok ของ Michael Jackson ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของราคาบัตรกันบ้างนะครับ Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok นะฮะซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ณ สนามศุภชลาศัยเนี่ย แน่นอนครับว่าเรื่องของบัตรราคา โอ้โห บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยถ้ามาเทียบกับปัจจุบันนี้นะครับบัตรราคาโอ้โห เด็กๆเลยนะครับ ฟังราคาตอนนั้นก่อนนะครับบัตรราคาตอนนั้นนะครับมันมีมาตั้งแต่ ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย คือบัตรที่นั่งแบบไกลๆเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยครับแต่ถ้าแพงสุดแบบใกล้ชิดติดขอบอ่ะ สองพันห้าร้อย คิดดูแล้วกันนะครับว่า ราคาบัตรตรงนี้ ในเมื่อก่อนนะครับเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้นะครับถ้าเทียบกับคอนเสิร์ตพวกศิลปินเกาหลีมาบ้านเราอะไรต่างๆเนี่ย เชื่อไหมครับ บัตรถูกสุดเริ่มต้นที่พันกว่าบาท นะฮะ และแพงสุดเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมครับ หมื่นกว่าบาทครับทุกคน <laughs> ฟังไม่ผิดนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นศิลปินไทยเนี่ยส่วนใหญ่บัตรราคาจะอยู่ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะฮะถ้าแพงสุดนะถ้าแบบแพงสุดได้ที่นั่งใกล้สุดแต่ถ้าถูกสุดก็จะประมาณอยู่ในอยู่ในหลัก หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นเอง นะครับก็นั่นแหละ ซึ่งเมื่อก่อนต้องยอมรับว่าด้วยราคาบัตรที่แพงขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเขาเลือกสถานที่ด้วยก็คือสนามศุภชลาศัยนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกสถานที่ที่ ติดใจกลางเมือง นะฮะตอนนั้นยังไม่มีรถไฟฟ้านะครับ เดินทางลำบากมาก แน่นอนว่าเรื่องของการจราจรเนี่ยสำคัญแน่นอนนะครับแต่เมื่อเห็นราคาตรงนี้ในส่วนของราคาบัตรนะถือว่าคุ้มค่ามากเลยถ้าเทียบกับปัจจุบันที่ต้องบอกกันเลยนะครับว่าการที่จะดูคอนเสิร์ตสักคอนเสิร์ตเนี่ยสักคอนเสิร์ตเนี่ยตังค์ต้องมีนะครับตังค์ต้องมีนะอันนี้สำคัญมากตังค์ต้องมี เลือกที่นั่งต้องเลือกดีๆและที่สำคัญ เลือกสถานที่ด้วยนะครับว่าไปที่ไหนแล้วมันคุ้มค่าคุ้มทุนมากที่สุด อันนี้สำคัญมากเลย อันนี้ใครเผื่อที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตกันในช่วงแบบหลังๆหลังจากนี้นะฮะ หลังจากคอนเสิร์ตของ Blackpink ที่เพิ่งจัดไปช่วงต้นปีที่แบบโอ้โห เป็นปรากฏการณ์เลยนะฮะ เป็นปรากฏการณ์ที่ถือได้ว่าถูกพูดถึงกันอย่างมาก นั่นแหละ หลังจากเนี้ยว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไทยกับต่างประเทศเนี่ย คุณต้องศึกษาราคาบัตร ศึกษาสถานที่แล้วก็ตัวศิลปินให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่เสียใจในภายหลังที่ว่า เอ้ย ซื้อบัตรแล้วไปดูคอนเสิร์ตกับอีกศิลปินหนึ่งแล้วมันไม่คุ้ม นั่นแหละครับ ต้องซื้อให้คุ้มถึงจะได้ทุนได้ไปดูกันแบบเต็มอิ่มกับศิลปินที่เราชอบนะครับ อ่ะ กลับเข้าเรื่องกันต่อนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าที่ราคาบัตรแพงสักขนาดนี้แล้วถามว่าซื้อบัตรได้ที่ไหน คำตอบคือโรบินสันครับ <laughs> เพราะว่าโรบินสันก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ เราก็เลยเลือกโรบินสันนะครับ มาเป็นสถานที่ในการจำหน่ายบัตร แล้วรู้ไหมครับว่าจำหน่ายบัตรเนี่ยเฉพาะในสาขากรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ต่างจังหวัดนะตอนนั้นเนี่ยยังไม่มียังไม่ให้เปิดเลย จะเปิดได้เฉพาะที่กรุงเทพแล้วก็เขตปริมณฑลเท่านั้นก็เลยทำให้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเขาเรียกว่าลำบากสำหรับคนที่จะไปซื้อบัตรนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยการซื้อบัตรคอนเสิร์ตส่วนใหญ่นะครับ ถ้าซื้อบัตรเนี่ยแน่นอนจะใช้ในส่วนของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าต่างๆในการเปิดจำหน่ายบัตรนะครับ อย่างที่เกิดกับไปใน อี พี ที่แล้วของ Entertainment History เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของพี่ตีนาเนี่ย สมัยนั้นเลือกร้านค้าร้านหนึ่งเป็นสถานที่ในการจำหน่ายบัตรนะครับ แต่ผมปรากฏว่าโอ้โหคนเยอะระดับมืดฟ้ามัวดินนะฮะ ร้านพังครับ ของของเสียหายก็เลยต้องย้ายไปเปิดจำหน่ายบัตรกันตรงลานจอดรถของห้างนั้นแทนนะครับ ก็สมมุติว่าเป็น เอ็ม บี เค Center แล้วกันเนาะ <laughs> จะง่ายกว่านะครับ ก็นั่นแหละ เอ็ม บี เค Center นั่นแหละ ชั้น หก ชั้น เจ็ด นั่นแหละ เป็นสถานที่ในการจำหน่ายบัตรไปนะครับ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้แน่นอนครับ การมี Thai Ticket Major The Concert เอ่อ Ticket Melon Event Pop ซึ่งเป็นช่องทางการจำหน่ายบัตรผ่านออนไลน์เนี่ย มันคุ้มยิ่งกว่าคุณต้องไปซื้อที่เคาน์เตอร์แล้ว เพราะว่าแค่คุณมีสมาร์ทโฟน มีแท็บเล็ต มีคอมพิวเตอร์ คุณก็สามารถซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ง่ายแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องยอมรับนะครับว่าคุณจะต้องวางแผนในการเดินทางเพื่อไปซื้อบัตรด้วย แล้วก็ลุ้นด้วยนะครับว่าบัตรจะหมดหรือยัง เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีโซเชียลนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะครับ ก็การมีโซเชียลเป็นเรื่องที่ดีครับ จะทำให้หลายคนรู้ว่า เฮ้ย บัตรหมดหรือยัง บัตรหมดหรือยัง ไม่อย่างนั้นนะครับ เราคงจะไม่ได้ยินว่า สิบห้า นาทีบัตรหมด สิบ นาทีบัตรหมด นาทีเดียวบัตรหมด ในช่วงยุคหลังๆนั่นแหละที่เราจะได้ยินกันมา เพราะว่าส่วนใหญ่คือเขาอยากไปดูจริงๆ เขาไม่ได้แบบซื้อแล้วไปเก็งกำไรขายต่อไม่ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ซื้อเพื่ออยากไปดูเท่านั้นเองนะครับ ไปดูจริงๆนะ ไม่ใช่ไปดูหลอกๆนะครับ ก่อนหน้าที่ michaeljackson นะฮะจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่บ้านเราในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ประมาณเกือบเกือบเดือนเศษๆประมาณเดือนเศษๆนะครับ ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็มีข่าวว่าเอ้ย michaeljackson เนี่ยเตรียมจะมี plan เปิดคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงนะ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแต่ปรากฏว่าถูกโลกเลื่อนหรือพูดง่ายๆว่าเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งเรื่องก็มาเป็นอย่างนี้ครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานจากฮ่องกงนะครับ โดยบริษัท Tom Liu Music ซึ่งเป็นผู้จัดคอนเสิร์ต Dangerous World Tour นะครับ ก็ได้ตัดสินใจระงับการขายบัตรคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี สามหก นะครับ ท่ามกลางความหวั่นวิตกของแฟนๆ ถึงตัวของราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ อาจเลื่อนคอนเสิร์ต Dangerous World Tour ของเขาออกไปอย่างไม่มีกำหนด คอนเสิร์ตของ michaeljackson ครับกำหนดมีขึ้นที่สนามแข่งม้าในเขต ซาติน ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ เขตซาตินของฮ่องกง ซึ่งบรรจุคนดูราว สามหมื่น กว่าที่นั่งนะครับ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม หรือเกือบประมาณ สิบ วัน ก่อนที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยนะครับ และทางบริษัทนะฮะก็วางแผนเริ่มจำหน่ายบัตรชมคอนเสิร์ตล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวันพุธก็คือเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนั่นแหละนะครับ แต่หลังจากทราบข่าวว่าตัวของไมเคิลเนี่ย คิดเปลี่ยนแปลงกำหนดการทัวร์ของคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยเสียใหม่ คิดเปลี่ยนแปลงกำหนดการทัวร์ชนิดที่ว่า พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนแปลงแบบโอลหม่านกันเลยทีเดียวนะครับ จึงได้ตัดสินใจระงับการจำหน่ายบัตรเอาไว้ก่อน โดยโฆษกหญิงของบริษัททอมลิวมิวสิกแถลงว่าทางบริษัทจำเป็นต้องระงับการจำหน่ายบัตรชมคอนเสิร์ตเอาไว้ก่อน จนกว่าจะได้รับการยืนยันจากทางฝ่ายของนักร้องชาวอเมริกัน ในตอนนั้นนะครับ ในตอนนั้น ในขณะที่ผู้บริหาร เทโร เอนเตอร์เทนเมนต์ ครับ คุณไบรอัน แอลมาคา นะครับ ผู้อำนวยการ ฝ่ายจัดการบริษัท เทโร เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดนะครับ สมัยนั้นยังไม่มีคำว่ามหาชนนะฮะ ผู้จัดคอนเสิร์ตในเมืองไทยได้ชี้แจงว่าการเลื่อนกำหนดการแสดงคอนเสิร์ตในฮ่องกงของ michaeljackson นั้นไม่มีผลกระทบต่อการแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยแต่อย่างใด เพราะที่ฮ่องกงเหตุที่ต้องมีการเลื่อนออกไปเนื่องจากสถานที่จัดคอนเสิร์ตในสนามม้ามีปัญหาในเรื่องของการปิดสนามม้าล่วงหน้า สี่ถึงห้า วัน นี่เริ่มมีเหตุผลครับ มีเหตุผลที่ชัดเจนมาก เพื่อจัดเวทีคอนเสิร์ตนั้นทางสนามม้าไม่ยอมให้ปิดติดต่อกันได้นานตามทีมงานของทาง michaeljackson ต้องการนะครับ จึงทำให้คอนเสิร์ตเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ส่วนบ้านเรา confirm ครับ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สามหก ยังยืนยันวันเดิมที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือความเชื่อมั่นของคุณไบรอัล แอลมาคาในการที่จะเตรียมพร้อมจัดคอนเสิร์ต Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่สนามศุภชลาศัยครับ ช่วงประมาณค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ michaeljackson แล้วก็ทีมงานทีมนักดนตรีทีมทุกๆฝ่ายนะครับ ก็เดินทางมาถึงเมืองไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการเดินทางครั้งนี้ได้รวบรวมทีมงานระดับท็อปนะครับ มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ คน เพราะอุปกรณ์เครื่องเสียงกระหึ่มรอบทิศทางนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเทคโนโลยีเซนเซอร์นั่นแหละ กำลังขับ สองแสนสี่หมื่น วัตต์ นะครับ แล้วก็มีระบบแสงที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ รวมถึง production เวทีต่างๆเนี่ย ขนมาโดยเครื่องบินจัมโบ้ เจ็ดสามเจ็ด จำนวน สาม ลำครับ บินจากอเมริกาสู่ประเทศไทยนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจัดคอนเสิร์ต Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok นะครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมแบบเต็มสูบแล้วนะครับ นอกจากการที่ michaeljackson จะมาเมืองไทยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้แล้ว แน่นอนครับ น้ำใจจากสปอนเซอร์มาเต็มครับ หนึ่งในนั้นคือโรบินสันครับ <laughs> แน่นอนครับว่าคณะของ michaeljackson ครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีแผนที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตในบ้านเราเนี่ย ก็มีความพิเศษเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือทางโรบินสันเตรียมมอบความประทับใจให้กับศิลปินซูเปอร์สตาร์ The King of Pop Michael Jackson ด้วยกันช้อปปิ้งในห้างเพียงคนเดียวในคืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หรือหลังจากคอนเสิร์ตจบประมาณ ห้า ทุ่มตรงเป็นต้นไป โดยเลือกสาขาก็คือห้างโรบินสันสีลม เป็นสถานที่อำนวยความสะดวกให้ไมเคิลนะครับ คุณ michaeljackson เนี่ยไปช้อปปิ้งเลือกซื้อสินค้า เป็นของฝากกลับบ้านไปแบบชนิดที่ว่าไม่มีใครตามมาเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น จะพูดอะไรดีนะ เขาเรียกว่าเป็นความพิเศษที่พิเศษจริงๆสำหรับตัวของ michaeljackson ที่มีศิลปินชาวต่างชาติไม่กี่คนนะฮะที่ทางที่ถูกทางสปอนเซอร์ของผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยมอบอะไรสิทธิพิเศษที่พิเศษพิเศษเนี่ยให้กับเขาและต้องบอกเลยว่าณช่วงนั้นถือได้ว่าเป็นอะไรที่fever มากๆกับ michaeljackson เลยทำให้โรบินสันจัดให้จัดหนักจัดเต็มแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับกับความรู้สึกแบบนี้เพราะนะวันนี้อย่างที่บอกศิลปินชาวต่างชาติที่มาเล่นคอนเสิร์ตในบ้านเราส่วนใหญ่มาเที่ยวเมืองไทยกันไม่จำเป็นในห้างแล้วนะฮะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ว่าจะเป็นตลาดน้ำเอยบ้างไปพัทยาไปเยาวราชไปนู่นนี่นั่นนะฮะหลังๆมาสั่งของกินผ่าน Delivery เนี่ยก็มีมาแล้วและส่วนใหญ่ก็แน่นอนครับนำความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไปให้คนต่างชาติได้เห็น แล้วก็ได้มาเที่ยวเมืองไทยมาซื้อของกินในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดพัฒนามาจากยุคก่อนยุคก่อนอาจจะแบบมีข้อจำกัดใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ทลายกำแพงเหล่านั้นด้วยความเป็นไทย ต่างประเทศเขาชื่นชมประเทศไทยยังไง เราก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาให้มานะครับ ความฮอตของราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ michaeljackson ครับ ทันทีที่ก้าวมาเหยียบเมืองไทยต้องบอกเลยนะครับว่าแม่ประเทศไทยเรากลายเป็นช่วงหนึ่งที่ทำให้เกิดไมเคิล fever อย่างมากเลยนะครับ ไปที่ไหนก็มีแฟนๆ ยืนรอต้อนรับให้กำลังใจคุณ michaeljackson กันชนิดที่ว่า โอ้โห ทั่วทุกที่เลยนะครับ ขนาดต้องใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ยบอดี้การ์ดเอ่ยมากกว่า สิบ กว่านายนะคะในการคุ้มกันนักร้องซุปตาร์ท่านนี้ถือได้ว่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยตอนนั้นที่เข้มงวดยิ่งกว่าในปัจจุบันอีกนะครับ นอกจากนี้ในงานแถลงข่าวของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นเนี่ย ทาง Pepsi กับ Tero Entertainment เขาใจดีใจดีครับ เลือกโรงแรม Oriental เป็นสถานที่ในการแถลงข่าวนะครับ พร้อมกับทำเก๋ครับ เปิดตัว michaeljackson โดยนั่งรถตุ๊กๆออกมาจากข้างเวทีนะครับ เพื่อเป็นการประกาศว่า นี่คือ Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok โดยเลือกที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ Michael Jackson มาเปิดแสดงคอนเสิร์ตนอกทวีปอเมริกานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่แฟนๆจะจะได้ดูได้สัมผัส เขาเรียกว่าเป็นซุปตาร์ ตัวท็อป ของวงการเพลงที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็น ที่หนึ่งในหลายๆด้านนั่นแหละ นะครับมาเปิดคอนเสิร์ตในบ้านเราเป็นครั้งแรกและถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในในทวีปเอเชียนะที่เลือกประเทศไทยในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับแน่นอนครับว่าวันนั้นก็มีการมอบเงินบริจาคให้กับมูลนิธิ Heal the World ของทาง ตัวของไมเคิลด้วยนะคะซึ่งทางเป๊ปซี่ก็สมทบให้รู้สึกจะประมาณสองล้านบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวันคอนเสิร์ตกันบ้างดีกว่าครับหลังจากที่มาเยือนเมืองไทยเตรียมความพร้อมเพื่อขึ้นคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก ใช่ไหมครับ วันแรกของการจัดคอนเสิร์ตครับ ใครที่เกิดทันในตอนนั้นน่าจะทราบกันดีว่ามีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับ ประเด็นของการเลื่อนคอนเสิร์ตในตอนนั้น ซึ่งแน่นอนครับว่าคอนเสิร์ตในตอนนั้นเกิดขึ้นถึงเกิดขึ้นในการโดนเลื่อนถึงสองวันเลยนะฮะวันแรกเป็นเหตุให้ michaeljackson ครับต้องนอนโรงพยาบาลครับคอนเสิร์ตล่มเพราะท้องทำพิษครับต้องหยอดน้ำเกลือพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับเลยทำให้คอนเสิร์ตรอบ ไม่รู้ว่ารอบแรกหรือรอบสองเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ รอบแรกครับน่าจะรอบแรก คือคอนเสิร์ตรอบแรกเนี่ยเล่นปกติครับทุกคนย้ำก่อนนะคอนเสิร์ตรอบแรกเนี่ยเล่นตามปกติแต่รอบสองที่จะเกิดขึ้นนะครับรอบสองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าน็อกครับเจ้าตัวน็อกครับเลยต้องพักไปก่อนและก็เตรียมพร้อมที่จะประกาศว่าอ่ะถ้าวันนี้ไม่เล่นไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็เล่นนั่นแหละ แต่สุดท้ายมันก็มีนี่ครับหากวันนี้ยังไม่เล่นก็คือเลิกตลอดกาล คนจัดชักหมดอารมณ์แต่ michaeljackson ยันสู้ๆเห็นไหมครับว่า มีดราม่าหลายอย่างเกิดขึ้นในตอนนั้นคือจะบอกว่าดราม่าปัจจุบันของการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยเมื่อก่อนนะฮะหนักกว่าในปัจจุบันอีกตั้งเยอะเลยนี่เสียงสูงเลยนะครับเพราะว่า ถ้าใครตามข่าวดูข่าวการจัดงานคอนเสิร์ตอีเวนต์ช่วงหลังๆจะสังเกตว่าเอาง่ายๆหลังโควิดซากลับมาจากคอนเสิร์ตต่อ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 เนื่องกันเนี่ยหลายคอนเสิร์ตเนี่ยแน่นอนครับว่าสิ่งที่ตามมาแน่นอนมันมีเรื่องของบัตร วี พี เก๊บ้างเรื่องนู้นนี่นั่นบ้างเรื่องอะไรต่างๆมากมาย คือเอาง่ายๆอ่ะ ปัญหาร้อยแปดพันเก้าเหล่านี้แหละครับที่หลายคนต้องเจอนะครับ หลายคนต้องเจอนั่นแหละสำหรับคนที่จะไปดูคอนเสิร์ตนะครับแต่ประเด็นตัวของศิลปินเองเวลามีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเจ้าตัวแสดงสปิริตครับยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วแต่แฟนๆคนจัดกลับคิดต่างครับกลับคิดต่างกลับแบบโอ้โห ไม่อยากเล่นไม่อยากดูอะไรแล้วนั่นแหละครับมันคือประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในตอนนั้นแล้วมาถ้ามาถึงแล้วถ้าเมื่อพูดถึงปัจจุบันนะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันก็มันก็มีเหตุผลหลายอย่างที่ไม่ใช่ว่าผู้จัดอย่างเดียวที่เป็นเรื่องของการมีดราม่าเกี่ยวกับในคอนเสิร์ตนะ ตัวศิลปินเองคนดูเองอะไรต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นยกตัวอย่างได้จากคอนเสิร์ต Blackpink ครั้งล่าสุดเรื่องดีๆมีเรื่องดราม่าก็มีเช่นกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ทั้ง สอง วันของการจัดคอนเสิร์ตครับ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมก็ผ่านพ้นไปด้วยดี พร้อมกับมีเซอร์ไพรส์ครับทุกคน คอนเสิร์ตในรู้สึกไม่รู้วันได้หรือวันที่สองนะฮะ มีนักแสดงหญิงชาวไทยคนหนึ่งครับ ก็คือคุณบีวันวิสาศรีวิเชียนหรือคุณบีนะครับ แฟนสาวของคุณไมเคิลมาคาณตอนนั้นนะฮะ ลูกชายของคุณไบรอัน ผู้จัด เขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการแสดงนะครับของคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างที่บอกไปนะครับ มีโอกาสได้เจอกับทีมงานของ michaeljackson ที่แฟนหนุ่มของตนได้พาไปร่วมงานวันเกิดของทิพย์ธรรมสิริที่ผับแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผับที่ไบรอันมาคาเป็นเจ้าของ นะครับ ซึ่งตอนนั้นคุณบียังไม่รู้เลยนะครับว่าเจ้าตัวจะต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตกับ michaeljackson ที่สนามศุภชลาศัยนะในงานใหญ่นะ เจ้าตัวยังไม่รู้เลย จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ คือตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็มีการ พาแฟนไปคุยรายละเอียดว่า เอ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวจะมีงานงานนึงนะให้ไปทำนะ แล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือส่งวิดีโออะไรต่างๆมาให้ดูกันก่อน ก่อนที่เนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พอมาถึงช่วงที่ต้องจะมีผู้หญิงขึ้นไปบนเวที ปรากฏว่าทีมงานผู้จัดคอนเสิร์ตนะทีมงานคอนเสิร์ตเนี่ยได้พาคุณบีขึ้นไปบนเวที สร้างความตื่นเต้นให้กับเจ้าตัวมากที่สุด เพราะไม่คิดว่าจะถูกคัดเลือกให้เป็นผู้หญิงที่ขึ้นไปบนเวทีเหมือนตอนที่ได้ดูจากวิดีโอ อ่า นั่นแหละครับ ซึ่งเจ้าตัวก็เผยความรู้สึกผ่านบทสัมภาษณ์นี้มาว่า ช่วงนั้นบีตื่นเต้นมากจริงๆ พูดอะไรไม่ออกเลย ไม่คิดว่าจะถูกเรียกขึ้นไป และตอนที่ michaeljackson เอามือลูบหัวทำให้บีน้ำตาไหลเลยค่ะ ตัวของไมเคิลเองก็น้ำตาไหลมันเหมือนพ่อลูบหัวลูกอย่างนั้นแหละ ซึ่งบียอมรับว่านักร้องในต่างประเทศนี้จะมีไมเคิลกับมาดอนน่าเท่านั้นที่ชอบมาก แต่ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง มันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องจดจำไปจนวันตายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะในคอนเสิร์ตดังกล่าวอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดก็คงหนีไม่พ้น ทีมคอรัสครับ และทีมคอรัสของวง Backup Michael Jackson ที่น่าสนใจก็คือคุณดารินเฟเนเซ่นะครับ ซึ่งก็ถูกสื่อสื่อหนึ่งให้สัมภาษณ์ถึงการได้ร่วมงานกับสุดยอดนักร้อง เขาเรียกว่าเป็น The King of Pop ซุปตาเพลงป๊อปอันดับต้นๆของโลกนะครับว่า ไมเคิลมักจะแนะนำผมตลอดว่าให้ร้องให้เต็มที่ มีความสามารถเท่าไหร่แสดงออกมาให้เต็มที่และจะเปิดโอกาสให้ผมได้ร้องคู่กับเขาอีกด้วยนะครับ มีความสุขมากที่ได้ทำงานกับราชาเพลงป๊อปก้องโลกผู้นี้ด้วยความที่เป็นคนที่มีจิตใจดี และให้โอกาสกับผู้ร่วมงานทุกคนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะเด่นหรือดังกว่าเขาเลย นอกจากนี้นะครับ ดารินยังชม ไมเคิลอีกว่าจะเป็นคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกเลย ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเพลง ยังไงเขาจะนั่งฟังอยู่เฉยๆ เมื่อต่อเมื่อการซ้อมสมบูรณ์ดีแล้ว เขาจะพยักหน้าและเต้นไปรอบๆห้อง เป็นการแสดงถึงความพอใจว่าเออ ใช้ได้แล้ว เป็นการทำงานด้วยอย่างสบายใจมาก และนิสัยไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวของ michaeljackson นี่เอง ไม่เพียงแต่ ทีมคอรัสเท่านั้นนะครับ แม้แต่ตัวแดนเซอร์ของเขาก็จะเปิดให้โอกาสทุกๆคน ออกมาเต้นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาอยู่เสมอ นี่แหละครับ คืออีกหนึ่งความพิเศษความสำเร็จที่ทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้แม้จะมีเรื่องดราม่าอะไรตามมาในช่วงก่อนอันนี้แต่สุดท้าย เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีแน่นอนครับกำลังใจสำคัญมากที่สุดไม่เพียงแต่คนดูที่มาดูนะฮะตัวของทีมงานทุกๆฝ่ายก็มีส่วนร่วมที่ทำให้คอนเสิร์ตนี้สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ต่อให้วันนั้นฝนจะตกหนักเพียงใดก็ไม่สำคัญ ท้องเสียหนักมากแค่ไหนก็ไม่สำคัญเช่นกันครับ เพราะว่าแฟนๆนับแสนครับ รอคอยที่จะไปดูคอนเสิร์ตสุดยอดคอนเสิร์ตระดับโลกของสุดยอดศิลปิน ราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ michaeljackson แบบชนิดที่ว่า งานนี้ต่อให้มีดราม่ามากมายถาโถมเพียงใด คนก็อยากไปดูอยู่ดีนะครับทำให้ทั้งสองวันของการจัดคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก นั้น ครบคุ้มค่าแล้วก็สมกับการรอคอยอย่างแท้จริงสำหรับ Michael Jackson Dangerous World Tour Live in Bangkok หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบันทึกหน้าประวัติศาสตร์คอนเสิร์ตศิลปินต่างประเทศในบ้านเราที่พูดง่ายๆครับว่าณวันนี้ผ่านมา สามสิบ ปีแล้ว คอนเสิร์ตครั้งนี้ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนๆหลายๆคน และเชื่อว่าภาพข่าวอะไรต่างๆ ที่เราเอามาใส่ในสกู๊ปตัวนี้พร้อมๆกับสิ่งที่ผมบรรยายไปเนี่ยแน่นอนครับว่าจะช่วยให้เราได้หวนไปถึงช่วงเวลาที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้อง <laughs> เก็บตังค์เยอะๆแล้วเพื่อไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ต้องทำนู่นนี่นั่นมากมายเพื่อที่จะมีโอกาสได้สัมผัสความสนุกความยิ่งใหญ่ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้รวมถึงมีโอกาสได้เขาเรียกว่าสัมผัสช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ได้อยู่ ไม่ใช่อยู่สิต้องเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดติดขอบเวทีกับ michaeljackson แบบ Exclusive มากๆ ซึ่งน้อยคนนักนะครับที่จะทำได้โดยเฉพาะบัตรราคาแพงๆนี่แหละที่จะมีโอกาสนะครับ แต่แน่นอนครับว่าไม่ว่าคุณจะซื้อบัตรราคาเท่าไหร่ในตอนนั้น ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใช้คำพูดนี้นะครับว่าสนุกที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุด จนทำให้เจ้าตัวกลับมาจากคอนเสิร์ตที่บ้านเราอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด น่าจะปี สองพันสามสิบเก้า นั่นแหละนะครับได้ใช้ชื่อว่า Michael Jackson History World Tour Live in Bangkok นะครับณตอนนั้นซึ่งก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับปังเหมือนตอนที่มาเล่นในเมืองไทยครั้งแรกที่เป็น Dangerous World Tour นี่อันนั้นถือได้ว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ตต่างประเทศคอนเสิร์ตนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Entertainment History ใน อี พี นี้นะครับ แน่นอนครับว่า อี พี นี้อาจจะถูกใจในส่วนที่เป็นแฟนๆของ Michael Jackson มาก แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจกับเรื่องที่เอามานำเสนอตรงนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเผอิญว่าเรื่องที่เอามาหยิบมาเล่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากคอนเสิร์ตของ Blackpink แล้วก็สถานที่การจัดคือสนามศุภชลาศัยเพราะฉะนั้นเราก็เลยขออนุญาตหยิบเรื่องราวความหลังของคอนเสิร์ตในครั้งนี้มาให้คนรุ่นใหม่ที่อาจจะโตไม่ทันหรือเกิดไม่ทันในยุคนั้นเนี่ย <laughs> อย่าเรียกว่าโตไม่ทันสิ ให้เรียกว่าเกิดไม่ทันดีกว่า คนที่เกิดไม่ทันในยุคนั้นได้มาซึมซับความยิ่งใหญ่ความอลังการของคอนเสิร์ตระดับโลกคอนเสิร์ตนี้ที่ถือว่าเป็น The best of King of Pop ที่ดีที่สุดของโลกครับ นั่นคือ Michael Jackson นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครอยากให้เราอยากให้ผมหยิบเรื่องราวไหนมาเล่าก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Chomgundam Channel ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ